สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้แอดจะมาพากย์มังงะเรื่องนักเรียนระดับเทพตอนที่1ถึงตอนที่3นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นมังงะใหม่ของทางช่องเรานะคะ ก็จะมีคำศัพท์ทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์เยอะหน่อยนะคะ พยายามจะอ่านให้ถูกเหมือนกัน กันเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่ 6 มิถุนายน 2014 เมืองจินหลิง ขอถามหน่อยนะคะ ว่าทำไมต้องมายืนตรงนี้เหรอคะ เพื่อความอยู่รอดนี่แหละ งั้นกลับกับหนูเดี๋ยวหนูจะให้ขนมของหนูนะคะ ไม่ล่ะ อยู่นี่ฉันก็ได้เงินชั่วโมงละ60หยวน แล้ว1วันได้เท่าไหร่ ตามหนูมาเดี๋ยวหนูจ่ายให้ค่ะ ชั่วโมงละ60หยวน บวกกับอากาศร้อนได้เพิ่มอีก10หยวน รวมทั้งหมด70หยวน โดยเฉลี่ยแล้ว1วันทำงานประมาณ5ชั่วโมง งั้น1วันก็ได้ แอก เฮ้ย นั่นคนเป็นลมอยู่นี่นะ คณิตศาสตร์เด็กประถมทำเขาเป็นลมกันเหรอ ไม่ใช่นะ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศ ฉันชื่อหลูโจ เป็นนักศึกษาสาขาคณิตศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยจิงหลิน ถึงจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำ คะแนนของเราก็แย่ลงเรื่อยๆ สาเหตุหลักก็คือสถานการณ์ครอบครัวทำให้เราต้องคิดแต่เรื่องเงินตลอดเวลา ต้องหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียน และต้องทำงานอย่างหนักมากขึ้น ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยสาขาคณิตศาสตร์ ไม่ได้คิดเรื่องนี้นานแล้วนะ นี่มัน เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกบอลเหรอ เทคโนโลยีเหรอ เธอชื่อเทคโนโลยีงั้นเหรอ ฉันมีหน้าที่ช่วยผู้ที่ถูกเลือกของที่นี่ ข้อมูลอื่นๆ กรุณาค้นหาด้วยตัวเอง ผู้ถูกเลือก ฉันงั้นเหรอ นี่คือข้อมูลอื่นๆของระบบปฏิบัติการนี้ เทคโนโลยีอัจฉริยะ จำกัดที่เลเวล 10 ได้รับค่าประสบการณ์จากการทำภารกิจเท่านั้น เมื่อค่าประสบการณ์เต็มจึงจะสามารถปลดล็อกความสามารถอื่นๆ A คณิตศาสตร์ B ฟิสิกส์ C เคมี D ชีวะ E วัสดุศาสตร์ F จุลชีววิทยา G พฤกษศาสตร์ คณิตศาสตร์อยู่อันแรกเลยเหรอ อะไรเนี่ย คะแนน ภารกิจ อ่านไม่เข้าใจเลย อธิบายหน่อยได้ไหม รายละเอียดข้อมูล ความสามารถ กรุณาทำภารกิจให้สำเร็จ โดยจะมีรูปแบบเป็นตัวอธิบาย คะแนนได้ปลดล็อกรางวัลภารกิจหรือใช้ช่วยเหลือเมื่อเจอปัญหาต่างๆ ภารกิจ ระบบจะสุ่มภารกิจ กรุณาทำให้สำเร็จ เพื่อรับรางวัลหากทำไม่สำเร็จจะได้รับบทลงโทษ โง่จริงๆเลย คำอธิบายภารกิจง่ายๆแบบนี้ ยังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอ ขอตรวจสอบสถานะของนายท่านก่อนแล้วกัน ID หลูโจ สถานะ คณิตศาสตร์ เลเวล0 ฟิสิกส์ เลเวล0 เคมี เลเวล0 ดี วิศวกรรมศาสตร์ เลเวล0 วัสดุศาสตร์ เลเวล0 จุลชีววิทยา เลเวล0 พฤกษศาสตร์ เลเวล0 อะไรเนี่ย ไปศูนย์หมดเลยเหรอ โง่จริงๆเลยนะเนี่ย คนสวยช่วยหน่อยนะครับ ยังไงผมก็สอบติดมหาวิทยาลัยชั้นนำนะ จะศูนย์หมดได้ยังไง ชิ คนที่เป็นลมเพราะคณิต ระดับประถมอย่างนายเนี่ยนะ ไม่มีสิทธิ์จะมาพูดหรอกนะ ก็บอกแล้วไงว่าอากาศมันร้อนไม่ใช่เพราะเลขคณิตสักหน่อย ลูโจ้ตื่นสิ ในที่สุดก็ฟื้นสักทีนะ ที่นี่คือโรงพยาบาลงั้นเหรอ ใช่ นายเป็นลมเพราะคิดเลขไม่ได้นะ ไม่ใช่เพราะคิดเลขไม่ได้ อากาศมันร้อนเว้ย ล้อเล่นนะล้อเล่น ว่าแต่ทำไมนายต้องจริงจังกับงานขนาดนั้นด้วยล่ะ เอาเป็นว่านายไม่ได้เป็นอะไรหรอก ดื่มน้ำเยอะๆแล้วพักผ่อนซะนะ ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันเป็นคนให้นายไปทำงานนั้น ฉันก็ต้องรับผิดชอบสิ ระบบ คงเป็นฝันสินะ หืม นี่ไม่ใช่ฝัน งั้นนี่ก็เป็นความจริงสินะ มีภารกิจให้นายทำ แล้วก็จบไปกับตอนที่1นะคะ เรามาต่อตอนที่2กันเลยนะคะ ระบบของเธอจะใจร้ายไปหรือเปล่า ต้องมีรางวัลมือใหม่ก่อนไม่ใช่หรอ จู่ๆก็ให้ทำภารกิจเลยนี่นะ แหม รู้เยอะจังเลยนะเนี่ย อ่ะ นี่คือเครื่องช่วยคำนวณของมือใหม่ อย่าเป็นลมเพราะคิดเลขระดับประถมไม่ได้อีกล่ะ เพราะอากาศต่างหาก ฉันน่ะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นนำเลยนะเชียวนะ เอ๊ะ แล้วนอกจากเครื่องนี้แล้วมีรางวัลอะไรอีกไหม มีแค่อันนี้อันเดียวเลยย่ะ เลิกพูดมากแล้วเปิดดูภารกิจได้แล้ว ภารกิจอยู่ในห้องสมุด 24 ชั่วโมง รางวัลที่ได้รับ ค่าประสบการณ์ตามประเภทหนังสือที่อ่าน เมื่อได้รับครบ 100 หน่วย จะได้รับการสุ่ม 1 ครั้ง ขยะ 90% ของหายาก 9% รูปภาพ 1% บทลงโทษต้องโกงข้อสอบ 3 วิชา โกงข้อสอบ จะทำอย่างนั้นได้ยังไงเล่า ไม่มีทางเด็ดขาด มีอัตรา สุ่มด้วยแฮะ ทำงานละเอียดดีจริง แน่นอนอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ขี้เกียจเหมือนนายนี่ ไม่ได้มีเวลากำหนดในการทำภารกิจ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จ 3 ครั้ง นายก็จะหายไปจากโลกนี้เลย ฉันจะแช่งให้นายทำพลาดเอง เพราะฉันหมั่นไส้นายมากๆเลย หายไป โหดเกินไปแล้วมั้ง วันที่2 ณ ห้องสมุด อ่านหนังสือเฉพาะด้านก่อนแล้วกัน ถือเป็นการทบทวนไปด้วยในตัว 3 ชั่วโมงผ่านไป ไม่น่าเชื่อ นี่ฉันอ่านหนังสือที่ปกติต้องใช้เวลานานมากในการอ่านจนจบด้วยเหรอเนี่ย แถมยังจำได้หมดด้วย หรือว่าเป็นพลังของระบบ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็อ่านจบหลักสูตรก็แค่ใช้เวลา2 ชั่วโมงเท่านั้น พระเอกก็ได้อ่านหนังสือไปเรื่อยๆนะคะ จนมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาที่ข้างหลังพระเอกนะคะ คือว่าขอนั่งด้วยได้ไหม คุณคะ โอ๊ะ มีโจทย์ที่ไม่เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวผมดูให้ ไม่ใช่อ่ะ อะไรของนายเนี่ย แย่งที่ของคนอื่นแล้วยังจะมาทำตัวเป็นเด็กเรียนอีกนะ เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันผู้หญิงในฝันของคนนี่นะ ไอ้หมอนั่นมันจงใจที่จะเรียกร้องความสนใจหรือเปล่านะ ผู้ชายสมัยนี้ไม่ได้เรื่องเลย จะจีบกันทั้งที ก็ต้องมาแย่งที่นั่งกัน แถมยังทำเป็นอ่านหนังสือยากๆแบบนี้อีกเหรอ เอางี้ ฉันจะตั้งโจทย์หนึ่งข้อ ถ้านายตอบได้ ฉันจะไม่เอาเรื่องนาย ยอมให้นายนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ ฮะ อะไรนะ นี่เป็นที่ของเธองั้นเหรอ ยังจะมาตีหน้าซื่ออีก เลิกพูดมาก แล้วทำโจทย์ข้อนี้ซะ ถ้าทำได้ฉันจะยอมให้นายนั่งตรงนี้ ไม่ต้องหรอก ผมไปนั่งที่อื่นก็ได้ เธอนั่งไปเถอะ แหม ทำไม่ได้เลย คิดจะหนีละสิ คนโง่ทำเป็นฉลาด ยังจะมาจีบผู้หญิงอีกนะ ตลกจริงๆเลยนะ ใครว่าฉันแกล้งทำเป็นฉลาดกัน ยังจะส่งเสียงดังในห้องสมุดอีก เอามาดูหน่อยสิ จบไปกับตอนที่2แล้วนะคะ มาต่อกับตอนที่3กันเลยนะคะ อ่ะ เอาไป เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ถูกหมดเลยด้วย นายรู้คำตอบข้อนี้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่นับ ทำใหม่อีกข้อ นั่นสิ เมื่อกี้เขาอ่านเล่มนั้นอยู่เลยนี่นา ต้องรู้คำตอบอยู่แล้วแน่ๆ ใช่ใช่ ทำใหม่ทำใหม่ ข้อนี้เป็นโจทย์ใหม่ที่อาจารย์ตั้งไว้ ฉันยังทำไม่ได้เลย ดูสิว่านายจะทำยังไง ถ้านายทำข้อนี้ได้ ฉันจะยอมรับว่านายเป็นอัจฉริยะ และจะให้นายนั่งตรงนี้อีกต่อ ดูสิว่านายจะทำได้ยังไง มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ ข้อนี้มันก็ยากอยู่นะ แต่ว่าทำไม่ได้ก็อย่าฝืนเลย หลบให้ฉันนั่งแล้วขอโทษมาซะ อ่ะ ทำเสร็จแล้ว ข้อนี้ต้องใช้ zero to the power of zero และหลักโลปิตาในการแก้โจทย์นี้ก็ได้ เร็วมาก เขาทำได้ยังไงกัน เมื่อวงเล็บเปิด x ลบมากกว่า 0 ริม วงเล็บเปิด 1 ลบ b c o x s วงเล็บปิดเท่ากับ 0 ก็จะได้ b เท่ากับ 1 เมื่อคิดออกมาจะได้ a เท่ากับ 4 เธอเช็คคำตอบให้หน่อยว่าถูกไหม ขั้นตอนการทำถูกทุกอย่างเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย หรือว่าฉันเข้าใจผิด เขาไม่ได้แกล้งทำเป็นเด็กเรียนเพื่อจีบฉันงั้นหรอ ฉันเข้าใจนายผิด ขอโทษด้วย ที่นั่งตรงเนี้ย ฉันให้ก็ได้ ถือเป็นการขอโทษ ขอโทษงั้นเหรอ งั้นเราเป็นเพื่อนกันใน WeChat ได้ไหม เอ๊ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ รู้งี้ฉันทำแบบนั้นบ้างดีกว่า นายแก้โจทย์ไม่ได้สักข้อเลยไม่ใช่หรือไง ผมไม่เอา นี่เขาปฏิเสธ WeChat ของนางฟ้าเหรอ ทำไมล่ะ นายอย่าเข้าใจผิด ฉันแค่มีโจทย์ที่ต้องถามเฉยๆ ขอคิดดูก่อนแล้วกัน เพราะมันอาจจะเป็นการรบกวนการเรียนของผม จริงๆที่ทำได้ก็เพราะอ่านมาเมื่อกี้แล้วนะ ข้ออื่นอะทำไม่ได้หรอก งั้นไม่เป็นไร ในเมื่อฉันแพ้แล้วที่ตรงนั้นก็เป็นของนายละ 2 ทุ่ม วันนี้พอแค่นี้แล้วก่อนแล้วกัน 19 ชั่วโมง เอาแต่อ่านหนังสือไม่หยุดเลย เวลาผ่านไปไวจังเลยแฮะ วันที่2 500 ค่าประสบการณ์ คณิตศาสตร์ 500 หน่วย ยังไม่พอที่จะอัพเลเวลสินะ แต่ก็มีโอกาสสุ่มของตั้ง2รอบ ไม่แน่อาจจะได้ของดีก็ได้นะ พระเอกก็ได้เลือกสุ่มแบบธรรมดานะคะ จะได้ของดีๆหรือเปล่านะ หยุด ก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องนักเรียนระดับเทพนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเพจผู้แปล คนมันอยากแปลด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้นำมาพากย์ให้ทุกคนฟังแบบนี้ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนทางเพจผู้แปลก็ได้ทั้งทาง True Money Wallet และธนาคารได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย